ตำรวจนะครับรวบนะครับลูกน้องนะครับต้องบอกว่าโหดเลยทีเดียวแทงหัวหน้างานนะครับร้านขายเก้าอี้นะครับนวดไฟฟ้าดับสยองครับพอบนห้างดังนะครับย่านราชประสงค์นะครับรับสารภาพแค้นครับเพราะว่าไปทวงค่าคอมมิชชั่นแต่ว่าเกิดมีปากมีเสียงแล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับเนื่องจากเป็นคนที่ชอบเอาเรื่องของตนเองเนี่ยไปนินทานะครับให้คนอื่นเขาฟังครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ปทุมวันครับได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ถูกแทงด้วยอาวุธมีดเนี่ยเสียชีวิตภายในห้างดังนะครับย่านปทุมวันถนนพระรามที่1แขวงและเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครจึงได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าทำการตรวจสอบนะครับในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยภายในร้านจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพบริเวณชั้น 5 นะครับของห้างดังนะครับได้พบศพนายประสงค์นะครับนายประโยชน์ครับอายุเนี่ย40 ปีนะครับในสภาพนอนหงายจมกองเลือดหายใจรวยรินนะครับมีบาดแผลเนี่ยถูกแทงจำนวนทั้งหมด 6 แผลนะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพทำการปฐมพยาบาลด้วยการทำ CPR อยู่ประมาณสัก 30 นาทีแต่ไม่เป็นผลนะครับก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวคนแทงได้ทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือนายสละศักดิ์นะครับอายุ 27 ปีเบื้องต้นได้ทราบว่าผู้ตายเป็นหัวหน้างานส่วนผู้ก่อเหตุเป็นเซลล์ของร้านดังกล่าวนะครับล่าสุดครับวันนี้ทางด้านพันตำรวจเอกอาคมผู้กำกับของสน.ปทุมวันเนี่ยได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าจากการสอบปากคำนายสรศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าได้ใช้มีดเนี่ยแทงเพื่อนร่วมงานจนกระทั่งเสียชีวิตกลางห้างนะครับโดยนะครับรับสารภาพว่าตนเองเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับในร้านขายเครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้าส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านก่อนหน้านี้มีปากมีเสียงทะเลาะกันกับผู้ตายอยู่บ่อยครั้งนะครับเนื่องจากชอบเอาเรื่องของตนเองเนี่ยไปนินทาให้คนอื่นฟังรวมทั้งผู้ต้องหาเนี่ยยังแหมทวงนะครับค่าคอมมิชชั่นแต่ว่าผู้ตายเนี่ยหลายครั้งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สักทีหนึ่งครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สอบสวนนะครับได้มีการแจ้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับแหมต้องบอกเลยแล้วก็จะนำตัวนะครับส่งฝากขังนะครับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ในวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อนของนายสรศักดิ์เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยได้นำข้าวปลาอาหารเดินทางเข้ามาเยี่ยมนะครับพร้อมกับให้ข้อมูลว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนใจร้อนและก็เคยทราบข่าวนะครับแล้วก็แหมมีประวัตินะครับทะเลาะวิวาทกันหรือว่าประวัตินะครับคดี อาการก่อคดีอย่างไรหรือไม่นั้นก็ยังไม่ทราบนะครับ หลังจากที่ทราบเรื่องก็ได้มีการประสานไปกับครอบครัวของนายสรศักดิ์นะครับ และก็เป็นตัวแทนของครอบครัวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมนะครับ เนื่องจากนายสรศักดิ์เนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะครับ พ่อกับแม่ก็มีอายุมากแล้ว แล้วก็อาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วระหว่างที่เข้าเยี่ยมผู้ต้องหาก็รู้สึกนะครับแหมผิดแล้วก็สำนึกเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายสรศักดิ์เนี่ยนะครับได้กล่าวขอโทษพ่อแม่นะครับอีกครั้งผ่านมานะครับโดยนายสรศักดิ์เนี่ยได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยแหมบางทีอาจจะชักชวนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเด็กเกเรหน่อยนึงนะครับแต่ว่าหลังจากก่อเหตุแล้วนี่แหละครับท่านผู้ชมครับอ่ะเวลาทำงานด้วยกันนะครับก็ต้องใช้เขาเรียกว่า มีทั้ง คำพูดที่ดีๆนะครับในการที่จะแม่บางทีคำนินทาเนี่ยเราก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับมันถ้าไม่ได้ยินกับหูหรือว่าได้เห็นกับตานะอย่าไปเชื่อว่าเขาเอาเราไปนินทานะครับแต่เรื่องส่วนของค่าคอมมิชชั่นในการขายนะครับเครื่องนะเขาเรียกว่าเก้าอี้ไฟฟ้านะครับเครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับส่วนสาเหตุเนี่ยก็อยู่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะต้องสอบสวนนะครับสอบปากคำผู้ต้องหารายนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับส่วนการก่อเหตุนี้อายุยังน้อยเลยเพียง 27 ปีนะครับมาก่อเหตุนะครับฆ่านายประโยชน์นะครับอายุก็นะ40 ปีแล้วแล้วก็เป็นหัวหน้างานด้วยบางครั้งบางคราวท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้อ่ะก็เอามาไปเตือนกันนะครับว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้างานเขานะครับแล้วเราจะตำหนิลูกน้องก็ควรจะเรียกเข้ามาที่เป็นการส่วนตัวหรือว่าในส่วนที่เป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็พูดจากันนะครับแต่เหตุการณ์นี้ก็ยอมรับครับว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นคนใจร้อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกคนเดียวด้วยอาจจะได้รับความไม่ตามใจจากผู้ปกครองหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามาก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ครับนี่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยครับ